บุคคลไม่ควรโกหก บุคคลควรพูดแต่คำสัตย์จริง บุคคลไม่ควรหลอกตัวเอง ไม่ควรหลอกผู้อื่น การพูดโกหกเป็นอาการของคนไม่จริงใจ เชื่อถือไม่ได้ การโกหกตามหลักทางพระพุทธศาสนาถือว่า ผิดศีลข้อที่สี่ เป็นบาปกรรม เป็นวจีทุจริต เป็นกรรมทางวาจาฝ่ายอกุศล ไม่ควรโกหกเพียงเพราะพูดเล่น เพื่อไม่ให้คนอื่นเข้าใจผิด คิดว่าเป็นความจริง มีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งว่า นัตถิอาการิยัง ปาปัง มุสาวาทิสะชันตุโน แปลว่า คนมักพูดมุสาจะไม่พึงทำชั่วย่อมไม่มี เพราะคนที่มักพูดมุสาพูดเท็จเป็นอาจิน มีแนวโน้มที่จะทำผิดทำบาปกรรมอย่างอื่นด้วย ฉะนั้นการไม่พูดมุสาไม่พูดโกหกจึงเป็นความดี